เพื่อนๆ เช้านี้ชูชิหายค่ะ ชูชิพังมุ้งอีกแล้ว มาแม่ทำเมื่อวานนี้ค่ะ นั่งทำชั่วโมงกว่า ปะให้ค่ะ วันนี้ วันนี้พังมุ้งออกมาอีกแล้วค่ะ เหลือแต่กางเกงค่ะ ในมุ้งตัวก็หาย ทำไมชูชิเป็นอย่างนี้ แต่ก่อนไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยนะคะ แม่คิดว่า แม่คิดว่าชูชิติดสัตว์ค่ะ มองมองดูแล้ว เพราะน้องไม่เคยนิสัยอย่างนี้ค่ะ น้องติดสัตว์ค่ะ น้องจะไม่ไม่ไม่อยู่ข้างใน ไม่อยู่ในมุ้ง พยายามที่จะออกมาข้างนอกมาหาออสการ์อย่างมาอย่างแม่จะไปดูก่อนนะคะ ไปดูข้างนอกก่อนว่าน้องอยู่ไหน โอ้นี่ค่ะ อยู่ตรงประตูนี่ค่ะ เปิดมาเจอตรงประตูพอดีเลย มานอนตรงผ้าพรม นี่ค่ะ ขาดยุ่ยหนักกว่าเก่าเลยค่ะ คราวนี้แม่ทำไม่ได้ละ น้องกัดแบบไอ้นี่เลยค่ะ ขาด <laughs> ขาดยุ่ยยี่เลย ดูสิ แม่นั่งทำเมื่อวานนี้แบบตั้งนาน ชี้ทำไมหนูเป็นอย่างนี้ลูก ทำไมหนูเป็นอย่างนี้อีกคะ ฮะ ทำไมหนูไม่นอนในมุ้ง แล้วเมื่อคืนนี้ยุงกัดหนูไหม ทำไมหนูเป็นอย่างนี้ ทำไมหนูไม่เชื่อฟังหม่าม้าเลย แล้วหนูจะเอามุ้งไหนนอนคราวนี้หม่าม้าไม่มีมุ้งให้หนูแล้วนะคะ ไม่ต้องมาสั่นปากกระทบกันกึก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  เอาดีไหม เอาดีไหมให้หม่าม้าตีดีไหมนี่ ไม่ต้องหลบหน้า เอาดีไหมคะ ทำไมหนูเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องมาพงึกหน้าใส่ ทำไมเป็นอย่างนี้ สู้หน้านะเนี่ย ฮะ สู้หน้านะเนี่ย ทำไมเป็นอย่างนี้คะ ไม่ต้องมา ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาเลย ไม่ได้เรื่องเลยนะ หนูไม่มีมุ้งนอนแล้วนะคืนนี้นะ หนูไม่มีมุ้งมุ้งนอนแล้วนะ หนูรู้ไหมว่าหม่าม้าทำเมื่อวานเนี้ยหม่าม้าปวดหลัง หม่าม้านั่งนาน หนูไม่สงสารหม่าม้าเลยเหรอ ฮะ แล้วหนูมากัดพังแป๊บเดียวเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ทำไมหนูไม่นอนในมุ้ง แล้วป๊าป๊าสั่งมาให้ใหม่เนี่ย ถ้าให้หนูนอน พอบอกป๊าป๊ามองประตูทันทีเลย ซื้อมาให้ใหม่แล้วหนูก็จะกัดไหม ฮะ หนูก็จะกัดออกมาอีก ไม่ได้เรื่องแล้วนะ เป็นอย่างนี้ไม่เอาไม่น่ารักแล้วนะ ให้นอนในมุ้งไม่นอน ปกติไม่เคยเป็นอย่างนี้ ปกติไม่เคยเป็นอย่างนี้นะ ฮะ กางเกงก็ไม่ใส่ กางเกงก็ถอดอยู่ข้างใน ทำตาปิ๊บปิ๊บเวลาหมาม้าพูดน่ะ สั่น เวลาหมาม้าขึ้นเสียงเริ่มสั่น เอาซะดีมั้ง เอาซะดีมั้งเนี่ย เฮ้ย เอาซะดีมั้ง ให้ตีดีไหม แล้วสองตัวไปไหน ปกติได้ยินเสียงหมาม้าเนี่ยจะวิ่งมาแล้วนะทั้งสองตัวเนี่ย พอได้ยินเสียงหมาม้า ดุชูชีไม่มีใครมาสักตัวเลย เนี่ย เป็นอย่างนี้แหละ รู้มากกันเนี่ย จะทำโทษอะไรดี ฮะ ดูได้ไหมน่ะ ดูได้ไหม สงสัยแม่ต้อง เอาวิธีอื่นแล้วค่ะ เย็บก็เย็บไม่ได้แล้ว เย็บก็เย็บไม่ได้แล้ว ถึงเอามุ้งใหม่มาน้องก็ต้องพังออกมาค่ะช่วงนี้ มองมองดูแล้วน้องติดสัตว์ค่ะ เดี๋ยวแม่จะ เปิดซิปออก เปิดซิปออก แล้วก็จะเอาผ้า แม่มีผ้า ผ้าสีขาวอยู่ค่ะ ผ้าแบบผ้าไม่หนา ผ้าบางๆ เหมือนผ้าคลุมโต๊ะ อะไรประมาณนี้ค่ะ ผ้าสีขาว แล้วก็เอาเข็มกัดกัด หรือเย็บก็ได้ค่ะข้างบน ให้น้องเดินเข้าเดินออกค่ะ ให้น้องเดินเข้าเดินออก ไม่ต้องปิด ไม่ต้องปิดอันนี้ค่ะ เอาผ้าผืนใหญ่หน่อย เพื่อที่ช่องมันจะได้ไม่ต้องกว้าง ต้องดัดแปลงให้น้องแล้วค่ะ ถ้าไม่ทำนี่น้องก็นอนนอกมุ้งเหมือนวันเนี้ย นอนนอกมุ้งอย่างเงี้ย เนี่ย ยุงกัดไหม ถ้านอนนอกมุ้งก็ยุงกัดไหม ฮะ ร่างกายหนูยิ่งไม่สมบูรณ์อยู่ ยุงกัดเดี๋ยวก็ป่วยไม่สบาย เดี๋ยวมาม่าก็ต้องพาไปหาหมอ นิสัยนี่ ตีดีไหมเนี่ย ฮะ ตีดีไหม คันไม้คันมือจังเลย ตีดีไหม ฮะ ฮะ ตีดีไหมเนี่ย ไม่ ไม่ต้องมาหาแล้ว ไม่อยาก ไม่อยากเข้าใกล้ ไม่อยากจับแล้ว ไม่อยากจับแล้ว ไม่ต้องมาหาเลย จะรักดีไหม ถ้าเป็นอย่างเงี้ยจะรักดีไหม ฮะ ไม่ต้องเข้ามาหา ไม่ต้องมา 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 อยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องมา ไม่รักแล้ว ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาหามาม่าหรอก ไม่เอา ไม่เข้าใกล้แล้ว ไม่ให้เข้าใกล้แล้ว ไม่ให้เข้าใกล้แล้ว เพราะหนูไม่เชื่อฟังหมาม้า ฮะหนูไม่เชื่อฟังหมาม้าเลย ทำยังไงอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าเปิดประตูมาลูกป๊าป๊าเปิดประตูมาเดี๋ยวมาโดนนะมามาหาหมาม้าตรงนี้มา ดูสิ คนดื้อเห็นหน้าคนดื้อไหมคะ เนี่ยคนดื้อเนี่ยเนี่ย หน้าคนดื้อเนี่ย แจ็คพอตเห็นไหมนอนนอกมุ้งอีกแล้วแจ็คพอต เนี่ยค่ะ